สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็มีปัญหากับสามีนะครับ เขาต้องการปรึกษาหารือก่อนแต่งงานนะครับ ผมก็เลยมา มาไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็น้องเขาก็ อยากจะคุยบ้าง น้องอยู่ที่หัวหินนะครับ แล้วก็น้องบอกว่าคุณชายมีปัญหาเยอะมากกับสามี เรามาคุยเรื่องนี้ แล้วเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยด้วยครับผมมา สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผมมีเรื่องอะไรมาเล่า
ได้
ให้ เอฟ ซี ฟังอ่ะประมาณไหน ตอนนี้ผมบอกว่าคุณอยู่ที่หัวหินสำหรับคนที่ประเทศไทยพัทยาหัวหินอะไรต่างๆฟังนะครับผมอ่ะว่ามาครับ
ค่ะตอนนี้ ค่ะ ค่ะ ก็คือก็คือหนูอ่ะจะมาปรึกษาคุณชัยเกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนนะคะเพราะว่าเราอยู่กับแฟนมาแล้วสองปีทีนี้ก็มี
อืม อืม